ปีเข้าสู่รายการข่วงบ้านลานเมืองครับ ทางพะเยาเคเบิลทีวีและก็พะเยาทีวีชุมชนในอนาคตครับ ตอนนี้อยู่กับผมชัยวัฒน์จันนิมาจากสถาบันปวงพญาพะเยาและก็ปีอาลีอ้อยหอมนะครับประธานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีจังหวัดพะเยาครับ ช่วงแรกเขาได้อู้ถึงแม่หญิงพะเยาในบทบาทต่างๆนะครับแต่ว่าหนึ่งในบทบาทสำคัญของปีอาลีที่มาช่วยกันในงานพัฒนาบทบาทของสตรีในจังหวัดพะเยาก็คือในฐานะประธานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีครับ ปีอาลีครับตอนนี้กองทุนบทบาทพัฒนาสตรีได้ทำงานไปถึงไหนแล้วครับ
กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีจะก้าวเข้าปีที่3แล้วนะเจ้าคุณชัยวัฒน์
โอ้โหโวยเหมือนกันนะครับ
แต่ว่า เริ่มตั้งแต่ปีแรกเนี่ยเรายังบ่ได้เป็นรูปธรรมเตือ นะเจ้า
ครับ
แต่ ตอนนี้เนี่ย ถ้ามันเป็นรูปธรรมแต่ก็คือเงินมาเราจะ <laughs> เงินมาคือเขาได้ทำงาน
ตอนนี้สตางค์มาละได้มาละ
สตางค์มาแล้วนะเจ้าจังหวัดพะเยาเฮาประชากรมีบ่ถึง600,000 นะเจ้า
ครับ ครับ
ได้เป็นจังหวัดที่เปิ้นตั้งไว้คือใหญ่กลางเล็กของเขาเป็นจังหวัดเล็กได้ 70 ล้านเจ้าคุณชัยวัฒน์เจ้า
เล็กครับ ครับ ครับ ครับ
70 ล้านเปิ้นกำหนดไว้เลยว่า 80% เนี่ยจะต้อง เป็นเงินทุนหมุนเวียนสำหรับกลุ่มสตรีที่เป็นสมาชิกกองทุนเนี่ย
ครับ ครับ
เอาไปประกอบอาชีพ
ครับ
แล้วก็แหม 20% เนี่ย 17% นี่คือเป็นเงินอุดหนุน
ครับ
ที่จะพัฒนา ศักยภาพสตรี
ครับ
การก้าวไปสู่ภาวะความเป็นผู้นำ
ครับ
แล้วก็แหมส่วนหนึ่งก็คือเป็นเงินช่วยเหลือสตรี
ครับ
ที่ประสบปัญหาเอาไปเยียวยาสตรีเหล่านี้เนี่ย
ครับ ครับ ครับ
ประสบปัญหาทุกรูปแบบนะเจ้าคุณชัยวัฒน์
ครับ ครับ
แต่ว่า เงินอุดหนุนเนี่ยเขาบ่สามารถที่จะเอาเป็นเงินไปแจกให้ชาวบ้านได้
ครับ ครับ
นะเจ้าเพราะนั่นเขาจะเอาไปช่วยเหลือเยียวยาเนี่ยมันจะต้องเป็นโครงการต่ออัน
ครับ
นะเจ้าแหม 3% ในส่วนของ 20% เนี่ย
ครับ
70 ล้านก็เหลือแค่ 400,000 ปลายแล้วก็
ครับ
เป็นเงินที่ เอาคือคณะกรรมการกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีบริหารจัดการแล้ว
ครับ ครับครับ
มันก็จะมีทั้งหมดเปิ้นกำหนดมาว่า เขาจะต้องมีสำนักงาน
ครับ
นะเจ้ากองทุนพัฒนาบทบาทสตรีเนี่ยแต่ละจังหวัดเนี่ยจะมีอยู่สองประเภทก็คือกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีระดับจังหวัด
ครับ ครับ
กับกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีระดับตำบล
ครับ
เพราะนั้นสองกองทุนเนี่ยทุกท้องถิ่นทุกพื้นที่เนี่ยจะต้องมีสำนักงาน
ครับ ครับ
เราจะโดยที่มีหนังสือหารือไปแต่ละท้องถิ่นแต่ละจังหวัดว่า
ครับ
ขอคือหน่วยงานราชการ
ครับ
ทุกพื้นที่เนี่ย คือการสนับสนุนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีโดยที่ถ้าเป็นท้องถิ่นแกจัดห้องทำงานสำนักงานให้กองทุนระดับตำบล
ครับ ครับ
ถ้าเป็นจังหวัด ก็อยู่ที่ ผู้ว่าราชการจังหวัดเพราะเป็นที่ปรึกษาด้วยตำแหน่ง
ครับ
เราจะกับนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด ที่ปรึกษาด้วยตำแหน่งนี่จะมีสองท่านคือผู้ว่ากับนายกจะต้องเป็น
นะ ครับ ครับ
คนหาสถานที่ในการทำงานให้กับ
ครับตอนนี้มีตีทำงานละ
ตอนนี้
แต่ผมอยากจะถามที่ครับว่า 80% ตีเอาไปช่วยมันยิงเรื่องอาชีพ
ต่อ
จังหวัดพะเยามีเสนออาชีพอย่างพ่องครับตีลักๆครับ
ส่วนใหญ่เกษตรกรรม
ครับ
เจาะเป็นหลักหัตถกรรม
ครับ ครับตัดลงไม้
แล้วค้าขาย
ค้าขายครับ
บริการ
ครับ
นี่จะเป็นร้านเสริมสวยพ่อง
อ่า
เราจะเนาะ
ครับ
ซักอบรีดพ่อง
อ่าครับ
เราจะนักๆก็คือเกษตรกรรม
และ 17% 18% ที่ว่านะครับ
17% นี่เป็นเงิน
หนุนครับทำอย่างพ่องครับตอน
อุดหนุน เราจะอุดหนุนให้กลุ่มสตรีตอนนี้เนี่ย แต่ละตำบลคณะกรรมการกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีแต่ละตำบลเนี่ยจะ
ครับ
เอาไปพัฒนาศักยภาพคณะกรรมการพัฒนาสตรีระดับตำบล
ครับ
เขาเปิ่นขอมาตำบลละ 8,000 บาท
ครับไปอย่างครับไปอบรมไปรวมกลุ่มทำกิจกรรม
จะเอาไปสร้างความเข้าใจว่า
ครับ
ก่อนตีเงินจะลงเนี่ยคณะกรรมการ จะต้องรู้ระเบียบจะต้องเข้าใจระเบียบ
ครับ
จะต้องรู้ว่า จะไปช่วยพี่น้องชาวบ้านได้จะใดจะไปพิจารณาการกรองโครงการได้จะใดเพราะนั้นต้องเห็นพ้องต้องกัน
ครับลองทำมาปีสองปีนี่มีผลลัพธ์หรือผลสำเร็จอย่างพ้องครับ
จังหวัดพะเยาเฮาเนี่ยต่อ
ครับ
กองทุนที่ผ่านมานะต่อเฮาจะดูแลในส่วนของ เงินทุนหมุนเวียน
ครับ
เป็นเบื้องต้นนะต่อเพราะว่าดูแล้วเนี่ยพี่น้องบ้านเฮาเนี่ยที่ประกอบอาชีพกันเนี่ย
ครับ
ขาดเงินต่อยอด
ครับ
นะต่อเพราะฉะนั้น เงิน 80% เนี่ย ของเงิน70 ล้านเนี่ย56 ล้าน
ครับ
แล้วตอนนี้เนี่ยเขาปล่อยให้กับสมาชิกกองทุนเขาไปเขตทั่วจังหวัดนะเจ้า
อืม
เป็นเงินอยู่43 ล้าน
ครับ
ต่อพันกว่าโครงการต่อจริงๆแล้วเนี่ยเปิ่นกำหนดมาว่ากองทุนระดับชาตินะเจ้าว่า
อืม อืม
โครงการบ่เกิน 200,000 บาทแต่จังหวัดพะเยาเขากำหนดว่า
ครับ
ถ้าเป็นโครงการเกี่ยวกับอาชีพค้าขายเกษตรกรรมหัต
อืม
บริการ
ครับ
นะเจ้า 30,000 บาท
อ่า
เบื้องต้น
ครับ
นะเจ้าถ้าเป็นอุตสาหกรรมและหัตถกรรมในครัวเรือน
ฮะ
50,000 บาท
ครับ
รวมตัวกันสมาชิกกองทุนรวมตัวกัน5 คน
ครับแต่ทีนี้มันพอใจก็ครับพอหลังจากหรือว่ารายงานมาหรือยังหรือว่ายังอยู่ระหว่างการทำกิจกรรมครับ
เต่าติดลงพื้นที่นะเจ้า ประมาณนี้เนี่ยเจ้าเปิ้นกับป้อใจอยู่ที่เปิ้นได้เอาไปต่อยอดแต่ถามว่าตึกก็คงบ่ตึกปอก็คงบ่ปอเตือ
ครับ ครับครับ
ถ้าเฮาบ่แบ่งกันอย่างอี้นะเจ้าคุณใช่ว่าเจ้า
ครับ
สมาชิกกองทุนเฮาจะเข้าบ่ถึงจะบ่ทั่วถึงจะบ่ครอบคลุมเพราะนั่นเฮาจะยึดหลักการว่า
อ่าเข้าถึงครับ
ทั่วถึงและเป็นธรรมเพราะฉะนั้นใครที่เสนอโครงการเข้ามาถ้าเป็นโครงการที่ทำจริง
ถึง ครับ อืม ฮะ
เอาไปสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้จริงให้แต่นะเจ้าเพราะนั้นคณะกรรมการกองทุนแต่ละตำบลเนี่ยเปิ้นจะฮู้เปิ้นจะเป็นคนกลั่นกรองโครงการมาให้เฮาเจ้า
ฮะ ฮะ ครับ <laughs> ครับ ทีนี้คาดหวังไว้สูงก็ครับหรือว่าเอ๊ะว่าต่อไปแม่หญิงพะเยาของเราคงจะดีขึ้นนะครับ
เจ้า
ในลักษณะที่ทั้งชีวิตเนาะทั้งบทบาทที่ทำในสังคมเนี่ยคิดว่าน่าจะดีขึ้นก็ครับหลังจากมีกองทุน
เจ้า เจ้าว่ามันจะต้องกระเตื้องขึ้น
ครับ
ถามว่ามันปอก็มันบ่ปอเจ้าคุณชัยว่าเจ้า
ครับอ่า
เงินน้อยอยู่มันบ่ปอเตือแต่ถามว่าถ้ามันทั่วถึงถ้าเปิ้นเอาไปทำแต่
ฮะ อืม
เอาไปประกอบอาชีพแต่เอาไปพัฒนาศักยภาพแต่เจ้าว่าเกิดประโยชน์
อืม อืม ครับ
นะเจ้าเกิดประโยชน์ถึงแม้ว่า 2-3 แสนคนของจังหวัดพะเยาเนี่ยตอนนี้
อืม
ของเฉพาะสตรีนะเจ้า
ครับ
ที่มีอายุ15 ปีขึ้นไปเนี่ยมีอยู่ประมาณแสนปลาย
ครับ
นะเจ้าแต่มาเป็นสมาชิกเขา90,000
อืม
คนอยู่
ครับอ๋อแต่แสดงว่ายังบ่เข้าถึงยังบ่ทั่วถึงแต่
นะเจ้า เจ้า มันอาจจะมี ตีเหลือนั่น
ฮะ
เขากำลังรณรงค์ขึ้นมาสมัครเป็นสมาชิกอยู่แต่บ่ฮู้ว่าเป็นเพราะอะไรอย่างพอประเมินกันแล้วเนี่ยบางคนเปิ่นไปอยู่ต่างจังหวัดเจ้าคุณชัยวัฒน์
ครับ อืม ครับ ครับอ๋อ
เจ้าบางคนไปอยู่ต่างจังหวัดบางคนเป็นข้าราชการเป็นคนมีเงินเปิ่นบอกว่า
ครับ อืม
เปิ้นบ่มีส่วนเปิ้นบ่มาใจนี่ก็ได้เราจะเพราะฉะนั้น
ครับ
สมาชิกที่เป็นสมาชิกที่อายุ15ปีขึ้นไปมาเป็นสมาชิกกองทุนของเฮาเนี่ย
ฮะ ครับ
ถ้าเปิ้นมีความประสงค์
ครับ
แล้วเอาไปใจแต่เจ้าเกิดประโยชน์
ครับ
เพราะว่าเงิน56ล้านเนี่ยรัฐบาลเปิ้นบ่เอาคืนเปิ้นให้หมุนเวียนอยู่ในจังหวัดพะเยาเฮานะเจ้า
ครับ ครับ ที่นี่เปียลีครับ ในภาพเต็มๆในภาพฝันของเปียลีเนี่ย
เจ้า
ไม่ยิงพะเยา3 ปี 5 ปีในอนาคตเนี่ย
เจ้า
เปียลีอยากหันภาพไม่ยิงพะเยาจะได้ครับ
อย่างน้อยเนี่ยแห่ง3 ปีไปหน้าประชาคมอาเซียนจะเกิด
ครับ
เราจะอย่างน้อยเนี่ยงบประมาณเหล่านี้เนี่ย จำนวน10 กว่าล้านต่อปีที่รัฐบาลเปิ่นเอา
ครับ
แบ่งมาให้นะเจ้า
ครับ
ก็คือเงิน 17%
ครับ
นะเจ้า เจ้าคิดว่าอย่างน้อยเนี่ยถ้ากลุ่มแม่หญิงเฮานะเจ้า
ครับ
มาเฮียนฮู้แต่เอาไปพัฒนาศักยภาพแต่หนึ่งเรื่องภาษา
ครับ ครับ
นะเจ้าเรื่องภาษาถ้าเอาไปได้เฮาก็จะอยู่เฮาก็จะตั้งรับ
ครับ
กับประชาคมอาเซียนที่จะเกิดขึ้นวันข้างหน้าได้
ครับ
สอง ถ้าเฮาเอาไปใจ เฮาฮู้จักใจ
ครับ
เราจะ ยึดแนวทางเศรษฐกิจพอเพียงเฮาอยู่ได้
ครับ
เราจะเพราะฉะนั้น เงินมูนี่เนี่ย 17% ถึงแม้ว่าเป็นเงินตีน้อยอาจจะบ่ทั่วถึง
ครับ ครับ
แต่เบื้องต้นแต่ละปีแต่ละปีถ้าเฮาไปก่อยทำก่อยเกิดจากจุดน้อยไปหาใหญ่
ครับ นะ
เจ้าว่า3 ปี 5 ปีไปวันข้างหน้าเนี่ยปีน้องสตรีเฮาที่เป็น
ครับ ครับ
ต้องเป็นสมาชิกก่อนเนาะเจ้าเนาะ
นี่ครับ
จะต้องเอาไปขยายกับกลุ่มสตรีที่ บ่ถึง
ครับ
15เราจะเอาไปช่วยกันเราจะขยายให้ได้หู้
ฮะ
เราจะให้ได้หู้ เงินบัดนักถ้าเอาไปใจประโยชน์แต่เจ้าว่าเกิดจะ3 ปี
ครับ
5 ปีไปหน้าเจ้าว่าก้าวตันอยู่แต่อยู่ตีพี่น้องสมาชิกเขาว่าเขาจะใจประโยชน์กับเงินเหล่านี้เนี่ยได้ขนาดไหนเจ้าคุณชัยวัฒน์เจ้า
ครับ ครับ ถ้าดูย้อนหลังไปเฮาบ่มีโอกาสในส่วนของแม่หญิงมาถึงวันนี้เฮามีโอกาส
เจ้า เจ้า
เฮามี ทิศทางที่พอจะหันไปได้เนี่ย
เจ้า
เปียลีคิดว่าอยากจะบอกกับแม่หญิงพะเยาหรือแม่หญิงทั่ว ประเทศนะครับว่าแม่หญิงควร
เจ้า
จะต้องเตรียมหรือว่าจะต้องคิดอย่างไว้ที่จะ ใจโอกาสสำคัญนี้ในการพัฒนาตัวเองยังไงครับ
เจ้า จริงๆแล้วเจ้าอู้อยู่ตลอดเราเจ้าเวลาเจ้ามี เวทีในการอู้จากับคณะกรรมการกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีแต่ละระดับ
ครับ
อู้กับสมาชิกกองทุนแต่ละกลุ่มเนี่ยเจ้าอู้ตลอดนะเจ้าว่าณวันนี้เป็นโอกาสของเขาแล้ว
ครับ ครับ
เราจะตีรัฐบาลเปิ้นฮื้อโอกาสสตรี
ครับ
เราจะตีอายุ15 ปีขึ้นไปฮื้อมาเป็นสมาชิกกองทุนเขาเราจะละฮื้อเข้ามาใจ
ครับ ครับ
เงินตัวนี้คือเกิดประโยชน์ที่สุด
ครับ
แต่บดีคิดว่า เงินหลวงจะเอาไปเนี่ยอย่างก็ได้นี่บ่ใจเนาะเจ้าเนาะคุณใช่ว่าเจ้ามันมีกรอบระเบียบอยู่แต่ถ้าเขาจ้างใจ เราจะทำมาเตอะเสนอโครงการมา5คนรวมตัวกัน
ครับ
เสนอโครงการมาตีเอาไปใจประโยชน์ที่มากที่สุดแต่ก่อนเราเคยเวลามีเวทีประชุมกัน
ครับ
ต้องการอะไรอย่างหมู่เฮาจะบอกว่าเงินต่อยอด เงินหมุนเวียนเงินเอาไปทำกิจกรรมแต่ณวันนี้เนี่ยเงินมาแล้วเราจะเงินมาแล้วถึงแม้นว่าบันนักเราจะคะแนนหมู่เฮาได้กึด
ครับ
เอาไปทำคือมันมีคุณภาพคือมันมีประโยชน์นักที่สุด
ครับ
เจ้าอะอนาคต ถ้าเฮามาใจถ้าเฮากึดได้นะเจ้าเจ้าว่าเงินตัวนี้เนี่ยสามารถสร้างสตรีเฮา นะเจ้าคือเป็นผู้นำแถวหน้า
ครับ
แล้วเจ้าผู้นำแถวหน้าที่จะก้าวที่จะไปพัฒนาสังคมพัฒนาชุมชนคนบ้านเฮา
ครับ
คืออยู่ดีกินดีคือตั้งรับ คือเป็นก็คุ้มกันหมู่เฮาได้นะเจ้าโดยเฉพาะ3 ปีไปหน้าเนี่ยเฮาบ่ฮู้ว่าไผตีบ่ใจอู้ภาษาเดียวกับเฮาเข้ามาเนี่ยเขาจะยากจะใดแต่เพราะฉะนั้นสิ่งที่เจ้าเขาคณะกรรมการเขาได้อู้กันตลอดว่าเขาจะยากกันจะใดตรงนี้เนี่ย เป็นโอกาสของกลุ่มสตรีเฮาแล้วนะเจ้าที่จะมาใจเงินตัวนี้เนี่ยไปสร้างสตรีเฮาเนี่ยคือเป็นสตรีแถวหน้าคือได้นะเจ้าคือเดินกู่ไปกับปัจจัยในการพัฒนาเจ้าคุณชัยวัฒน์เจ้า
ครับ ปีอาลีอู้เฮาฟังนะครับแล้วก็วิเคราะห์เรื่องแม่ยิงแล้วก็ มองภาพอนาคตของแม่ยิงพะเยาให้พี่น้องได้หันนะครับ พี่น้องครับรายการข่วงบ้านลานเมืองของเฮาก็จะเปิดพื้นที่ให้กลุ่มคนบุคคลต่างๆได้มาอู้มาจ๋ามาจมเตี้ยนะครับเพื่อที่จะสะท้อน ภาพที่เป็นจริงของชุมชนของเฮาผ่านเคเบิลทีวีพะเยาและก็พะเยาทีวีชุมชนในอนาคตนะครับอันอย่างดีพี่น้องเก็บไว้อันอย่างให้พี่น้องก็เอาละเอาขวางเนี่ยนะครับสิ่งที่ผมได้อู้กับปีอาลีอ้อยหอมในฐานะประธาน กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับอาจจะ เป็น เวทีน้อยๆที่มาแลกเปลี่ยนตรงนี้แล้วเดี๋ยวเขาจะเจิญแม่ยิง เจิญคนละเด็กละอ่อนเจิญผู้เฒ่าผู้แก่มาอู้มาคุยกันแหมนะครับ ผมก็หวังว่าพื้นที่ของข่วงบ้านลานเมืองจะเป็นพื้นที่ที่ทำให้หมู่เฮาได้มาอู้มาจ๋ามาแลกเปลี่ยนกันนะครับวันนี้หมดเวลาพอดีนะครับก็อยากจะขอขอบคุณ ปีอาลีในฐานะที่มาเล่าประสบการณ์นะครับมา เสนอแนวทางเกี่ยวกับการพัฒนาสตรีของจังหวัดพะเยาของผมนะครับ
ยินดีเจ้า
ครับขอลาพี่น้องไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีเจ้า